ไอ้พวกมวยล้มน่ะ
กูทุ่มนึงอะตอนทุ่มนะทุ่มนะไปบ้านกี่กวง
อ่าอ่า อ่า
กินนะกินกินข้าวนี้นะแล้วออกหมดแล้วหมดเลยนะ แล้วก็เช้าโอ้ยหิวชิบหายยัดแม่หิว
ค่ายมวยส่วนมากก็จะประมาณนั้นกับข้าวหมดแล้วหมดเลย
เออแล้ว ยิ่งสะพานควายนะตอนที่ไอ้บัวนี่ซ้อมเสร็จไอ้เย็นเล่นกำท้องอยู่ละไอ้จันแดกข้าวก่อนหยุดต้องหยุดเล่นกำท้องแล้ว
อ่ามากินข้าวก่อน
มึงดูนะ ข้าวถุงปั๊บถึงจานหัวนะยันเอ้าเริ่มชก ใครก็เดินมาทักเอากินข้าวเหรอหันมาเออเย็บแม่กำกำหมดแล้ว ที่เรื่องจริง
จริง
แต่แต่พอกูมีตังค์กูก็ไอ้อ้อจอมบึงที่ว่าเป็นไอ้เป็น นายตำรวจทุกวันเนี้ยมือซื้อเตี๋ยวอะซื้อมากินของให้มันกระทั่งไอ้วัวเนี่ยน้อยวัวไอ้วัวไงป่ะ
ๆอืม
แม่กูอยากอยู่คุณมึงจังเลยไอ้วัวมันซื้อโอติงเยอะแยะเวลากูไปแดกมันคิดกูห้าบาท <laughs> เย็ดแม่กูกูซื้อไปกระป๋องใหญ่แดกกันไหม
ในสมัยกูต่อยมวยก็
มันเป็นอย่างนี้จริง
ไอ้กล้องกับของกูก็คนละชุดกันลูกน้องมันจะมีลูกน้อง ของกูจะมีอยู่สี่ห้าคนคอยซักผ้าคอยโน่นคอยวาดรูปคอยเขียนจดหมาย
อืม กูเมียมีหมดแล้ว
มันมันจะมีหมดแล้วพวกนี้เราก็ต้องเออมึงไม่ต้องไปแย่งกินกับเขาหรอกเพราะบางทีเราก็ไม่ได้กินข้าวค่าย
เออ เออกูมีเออใช่ใช่ใช่ตังค์
เพราะกินแล้วโอ้โหต้องไปแย่งกับมันน่ะแล้วเด็กๆมันไม่อิ่มอ่ะ
กูไปกินร้านค้า แต่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะเดี๋ยวต่อยเสร็จก็จ่าย
นั่นนี่ของกูก็สมัยก่อนนะวันละสามสิบ ตอนเย็นนะ
เออ
ก็กับข้าวก็สามสิบ ไปซื้อกับข้าวสมัยกูเป็น นักมวยทำกันเองอ่ะมื้อละสามสิบแล้วคิดดูอ่ะกินสิบกว่าคน ต้องไปซื้อทำกันเองพอมาตอนหลังมีแม่ครัวก็อาจจะเออวันละสองร้อย สองร้อยนี่อาจจะสามร้อยเช้าเย็น แล้วมึงคิดดูว่าทำ นักมวยเกือบยี่สิบคนน่ะ แกงสมมุติว่าเอาแกงอาจจะชามขนาดนั้นน่ะ ตักสามถ้วย
เออ
สามวงแล้วก็มีปลาเค็ม จาน หกเจ็ดตัวเจ็ดแปดตัวเนี่ย
ประจวบนี่ยอดนิยม
อ่าประจวดเพราะมันถูกไง
ดูไงก่อนดูเยอะแล้ว
ก็หนักพอหมดแล้วก็หมดเลยไอ้เราก็ไม่ได้กินกับเขาเราก็จะบอกกับไอ้พวกลูกน้องเราพวกนักมวยที่อยู่กับเราอ่ะมึงไปนู่นไอ้นู่นอยู่ด้วย มึงไปซื้อเนื้อซื้อพริกแกงซื้อ มะเขือ ซื้อปลาเค็มเพราะข้างๆบ้านข้างๆค่ายก็จะมีร้านค้าไง ก็ไปซื้อแล้วก็มาทำกินก็กินกันเองสี่ห้าคน
กูนี่เข้ากรุงเทพใหม่ๆเล่าให้ฟัง
ขอขอโทษ
กูมีชื่อเสียงมาแล้วอยู่เฮียกวงมีชื่อเสียงแล้วกูโดนไล่ลงกับปิติใช่ไหมแล้วกูก็อยู่มานอกมาต่อยมานอกสองสองครั้งแล้วอีคนเตี๋ยวก็เอามาอยู่ไก่เผือกเฮียกวงครั้งแรกมาต่อยปั๊บเนี่ยโอ้โหมึงอยู่มาเสียคนแม่ไอ้จ๋าตอนนี้กลับหมดเลยใช่ไหม
อืม อืม อืม
กูทนอยู่หิวก็ แล้วมวยเนี่ยเขาวิ่งตีเราตีห้าสมัยก่อนเขาไม่คุมเลยเว้ยไอ้กวงให้มีอันคุมเนี่ยกูตื่นตีแล้วป่ะตีสองครึ่ง
อืมอืมอืม
ถามทำไมเหรอไปสี่พยาเนี่ยเย็ดแม่ทุเรียนต้องมีกองอ่ะ มันรูดแหละรูดตรงก้านนะ บางทีมันมาเคอร์ฟิวกูไม่รู้เคอร์ฟิวอะไรยัดแม่วิ่งไปตำรวจแม่งมองกูพัดพงอ่ะมันมองไอ้รถก็มีมันมองกูมองเงี้ย มันไม่ใจยัดแม่ พอเริ่มเนี่ยพอไฟแรกปั๊บโคตรทรมานน่าหิวแล้วอยู่อย่างเงี้ยขโมยเนื้อแดกอะ ใบคนอีสานนะเขาขายเนื้อส้มตำไปนะไอ้เนื้อเส้นๆอ่ะเขาตากไว้กูสูงเนี่ยเออกูสูงกูอย่างเงี้ย
อืม เนื้อแห้งอะนะ
กูไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีหน้าที่รอคุยแม่ค้า กูก็ปึ๊บแล้วไปโดนเตียนอ่ะในห้องแดกนะ เนี่ย แต่พอกูต่อย ผ่านศึกน้อยไปแล้วอยู่เขาต่อยผ่านศึกน้อยพอกูชนะปั๊บนะแล้วนี่รายการไม่ดี กูได้ตังค์ไอ้เหี้ยเผื่อมึงเนี่ยใจมันดำเนี่ยมันต่อยนะคนบ้านกูนะมันกลับบ้านแล้วไม่เคยกินกันว่าว่าไม่มีเลย
อืม
แล้วพอกูได้ตังค์ปั๊บไหนไม่ต้องแล้วทุกทีซื้อทุเรียนลูกนะนานๆมีทุเรียนลูกกินกันเสียคน คนละลูกไปเลยยัน เออตอนนี้สบายนี่สบายพอได้ตังค์ก็สบายแล้ว แล้วกูต่อยกูขึ้นชั้นกูเรื่อยได้ตังค์เรื่อยๆแล้วสมัยก่อนกูให้อัดเลยให้เลย คนละครึ่งให้เลย
เออคือเราเป็นนักมวยมาเรารู้ เฮ้ยนักมวยแม่งกินไม่ค่อยอิ่มกับข้าวเรารู้อยู่ เรื่องค่าตัวเงี้ย พอกูมามาเป็นหัวหน้าค่ายเงี้ยเฮ้ยค่าตัวนี่มึงต้องเป๊ะอ่ะกูไม่หักมึงห้าสิบห้าสิบกูให้มึงเจ็ดสิบกูเอามาสามสิบ อย่างเงี้ยคืออัดฉีด
อย่างนี้นะนี่พูดฟังนะกูพูดนี่พูดไม่ได้เข้าข้างนะกูจำไว้ ห้าสิบทุกอย่างได้หมดเพราะอะไรป่ะ เพราะการมันอยู่นี่นะโอ้โหเยอะมันมันอยู่นี่มันมันอยู่สบายนะมันไม่ได้อยู่แบบแบบแบบ
มันไม่ได้อยู่แบบอดอยาก
เออเออใช่ไม่อยู่แบบ นี่มันอยู่แบบลูกหลานเลยอะ
ก็เราเราเลี้ยงเนี่ยกับมึงเห็นว่ากูกินอะไรนักมวยกินแบบนั้นหมดกินเหมือนกันทุกอย่าง
อยู่
ไม่ใช่ว่ากูเฉพาะกูเลือกกินของดีไม่กูก็กินแบบนักมวย
เพราะฉะนั้นนี่นะมันมาอยู่ฟังเลยลูกหลานเขามาอยู่ต่างจังหวัดมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกิน
แล้วกับข้าวเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไร
ที่หลับที่นอนนะสบายทุกอย่างเพราะฉะนั้นหักคนขึ้นไม่ไม่ของแปลกเพราะว่าอะไรป่ะเด็กนี่มาร้อยพ่อพันแม่ฟังกูนะหักมาเนี่ยมึง คนทำมวยไม่รวยอะไรมากจำไว้
ที่กูหักแค่สามสิบเพราะอะไร กูอยากให้เด็กเนี่ยมีเงินเก็บ กูอยากให้มันเด็กเออเด็กได้เยอะหน่อยว่ามันจะได้มีกำลังใจของกูบางทีต่อยเนี่ยโอ้ยนี่ได้มาน้อยทีรักไม่ต้องไปหักมันหรอกสามสิบให้ไปเถอะ อ้าวถามหลายๆคนดูบางทีอ่ามันได้มาน้อยทีรักไม่ต้องไปหักมันให้มันไปเถอะ
แต่เนี่ย กูฟังเลยนะ กูต้นทุนไม่มีถ้ากูหักมวยได้นะถ้ามึงดังเมื่อไหร่มึงเตรียมตัวเถอะกูขายมึงแน่
แล้วกูไม่ขายด้วยนะเลิกอย่างเดียว เลิกอย่างเดียว กูยังไม่เคยขายมวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกู
กูให้เลิกอย่างเดียวมึงอยากเลิกเลิก
กูพูดสุดๆหลานไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ขายไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยคนเขาอ่ามึงขายมวยกินอีกอะ
เว้ยมีเยอะยัดแม่
กูกูไม่ขายถ้ามึงอยากเลิกเลิกเลิกแล้วกูไม่ขายใครด้วยกูให้เลิก
เนี่ย ไอ้มาก มึง